นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาพบกับทอดมันกุ้ง
กำลังจะขึ้นอีกเตาแล้ว
แบรนด์พ่อมึงนะครับนี่
มาเลยจ้า ทอดมันกุ้งเนื้อกุ้งเน้นๆนะจ๊ะเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ ว่าเขาหน่อยนะ มาต่อกันเลยจ้ากำลังจะขึ้นอีกเตาแล้วค่ะ
นี่ทำไม่ทันลูกค้าเลย
ค่ะ จะขึ้นอีกเตาแล้วจ้ะพี่ขึ้นอีกเตาแล้วจ้า
วันนี้เอามากี่โลครับเนี่ย
165
เท่าไหร่นะ
165
165
เมื่อวานได้
3,800 ชิ้น
โอ้
เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนี้
เนี่ย
เหลืออีกเท่าไหร่สัก10 โลหมดแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้เป็นแบรนด์ที่บ้านเลยปะ
ใช่จ้ะพี่ชายทำจ้ะ
อืมอันนี้คือเรา
ทำกันในครอบครัว
ขายแบรนด์ด้วยไหมหรือยังไงครับ ขายแบรนด์ด้วย
ขายเป็นชายขายเนื้อ PPD จ้ะเนื้อ
ขายเป็นชาย
PPD ก็สั่งได้นะจ๊ะบางคนอยากเอาไปทำแบรนด์เองอย่างเงี้ยเราก็หา
ก็คือเราก็จะทำเป็นแป้งเงี้ยขายใช่ไหมอ๋อ
ใช่เป็นเนื้อ
เป็นเนื้อทอดมันเลย มีศูนย์ขยายอยู่ที่พิษณุโลกอ่ะ
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ตัวเมืองพิษณุโลกเลย
พิษณุโลก
มีศูนย์กรุงเทพศูนย์พิษณุโลกแล้วก็ชลบุรีนะ
แถบพิจิตร ตอนนี้ก็กำลังขยายงานไปหลายๆที่
เป็นสาขาเราเองหรือว่าอ๋อสาขาเราเองเลยอืม
เป็นที่สต็อกสินค้า ไปกระจายตามห้าง
อืมอืมอืม
กำลังขึ้นเตานะคะ จะขึ้นอีกเตาเลยนะพี่นะขึ้นอีกเตาแล้วจ้า
นี่ครับร้อนๆเลยครับขึ้นจากเตา
ขึ้นอีกเตานะจ๊ะแถวไม่ยาวแล้วแถวไม่ยาวมาต่อกันก่อนพี่ขึ้นไปแล้วสิบชิ้นจ้า มาจ้า10 ชิ้นจ้า คิวไม่ยาวแถวไม่ยาวแล้วพี่จ๋ามาต่อกันก่อนจ้า คิวไม่ยาวแถวไม่ยาวแล้วนะมาต่อกันก่อนพี่จ๋า ต่อละ5 บาท มาต่อกันเลยนะคะต่อกันได้เลยพี่ขึ้นใหม่ร้อนๆเลยจ้าขึ้นใหม่ร้อนๆเลยนะ
อันนี้ทางร้านนี่มีเพจไหม
มีเพจครับอ้าวน้องไม้
เพจชื่อเพจอะไรครับ
ทอดมันกุ้งพ่อมึงเลยครับเพจพ่อมึงเลย
ทอดมันกุ้งพ่อมึง
ใช้คำว่าทอดมันพ่อมึงก็เจอเลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วเบอร์ติดต่อ
082ครับ 3282635 ครับ
ก็คือใครสนใจแบบว่าอยาก ซื้อเป็นชาย
ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อพูดคุยได้ครับ
หรือว่า หรือเราจะติดต่อทางแบบเอาแป้งไปทำเองทำแบรนด์ของตัวเองก็ได้
ได้ใช่ครับ ใช่ ได้ เราก็ผลิตให้ ครับ
ก็คือโทรติดต่อได้เลยตามเบอร์นี้
ได้ครับได้ครับได้ครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
มาจ้าคิวไม่ยาวแถวไม่ยาวมาต่อกันก่อนพี่คิวขวามือน้องนะจ๊ะขวามือจ้าขยับตามกันนะจ๊ะขยับตามกันเลยพี่จ๋าขยับตามกันไได้เลยนะคะขยับตามกันเลยจ้า
นี่ครับ ลูกค้าก็มายืนรอต่อเข้าแถวนะครับ
ขยับตามกันได้เลยนะคะแถวไม่ยาวนะคะ
ทอดไม่ทันลูกค้านะครับ
แถวไม่ยาวแล้วขยับตามกันเลยนะจ๊ะแถวไม่ยาวขยับตามกันเลยจ้า แถวไม่ยาวขยับตามกันเลยพี่จ๋าแถวไม่ยาวขยับตามกันเลยนะ มาจ้าแถวไม่ยาวจ้ะพี่ทอดมันกุ้งเนื้อกุ้งเน้นๆเหมือนเดิมนะจ๊ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ๊ะพี่ อิสลามทานได้นะคะอิสลามทานได้นะ
ขยับ ปั่นก็ไม่ทันเดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำมัน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำมันอีกรอบ เอาน้ำมันใหม่ใส่เลย เดี๋ยวน้ำมันนี่แหละ น้ำมันใหม่นะ น้ำมันใหม่ใส่เลย
ที่เห็นเนื้อกุ้งนี่ไอ้ที่เห็นนี่ใสๆนี่คือเนื้อกุ้งทั้งนั้นนะพี่อันนี้เนื้อกุ้งทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม
เราใช้กุ้งบดแล้วก็กุ้งหั่น
เป็นกุ้งสองเบอร์นะจ๊ะ
อ๋อ เอากุ้งมาบด
ใช่กุ้งบดละเอียดเลยครับบดเป็นเนื้อละเอียดเนื้อเนียนเลยล่ะ
อืม อืม
เสร็จแล้วเราก็อีกชั้นนึงก็ใช้กุ้งหั่นเข้าไปใส่
อืม
ก็เป็นสองขั้นตอน เราใช้แป้งผสมประมาณให้มันเข้าเนื้อก็ประมาณ 2%
ครับผม
ไม่มีแป้งสรุป
อันนี้คือ PPFC ไม่ต้องดราม่านะครับน้ำมันเขาเปลี่ยนใหม่ทุกเช้าอยู่แล้ว
เดี๋ยวกำลังจะเปลี่ยนต่อแล้ว
อืม
นี่มันหายแล้วอ่ะ ไม่หาย 2 นาที
2 นาทีขึ้นใหม่อีกเตาจ้า2 นาทีขึ้นใหม่อีกเตานะจ๊ะ อีก2 นาทีขึ้นใหม่อีกเตาจ้า
ใช้เวลานานไหมครับเวลาทอด ประมาณ
ใช้3 นาที
3 นาที
เพราะว่าถ้าเป็นเนื้อกุ้งแท้เนี่ยมันจะสุกง่าย
อือฮึ
เนื้อสัมผัสมันจะไวต่อความร้อน
อืม
ถ้าเป็นพวกหมูพวกอะไรเงี้ยก็ต้องใช้เวลา5 นาที
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างพวกกุ้งสดเงี้ยเราย่างเราทำอะไรมันก็แป๊บเดียวสุก
เพราะถ้าเกิดเราไว้นานปุ๊บเนี่ยมันจะแห้ง ตัวเนื้อกุ้งมันจะสั่นน้ำออกง่าย
อ่าฮะ
ฉะนั้นก็เลยต้องใช้เครื่องวัดอุณหภูมิกับเวลาจับ
อืม ต้องใช้เครื่องอุณหภูมิกับ นาฬิกาจับเวลานะครับ
ก็ 4 ลิตรพอไหม ใส่1 ลิตรด้วยนะ 8 ใส่ไป5
ลองเลย ไม่ต้องไปหาหรอก มันกินได้อ่ะใช่ อันนี้มันทนความร้อนแล้วก็แบบ ทำตู้มัน มันก็ต้องขึ้นสูง มันทนความร้อนอยู่แล้ว ใช่แต่ซื้อกระดาษโรลไข่
ออกจากกระทะมาแป๊บเดียวหมดแล้วนะครับ ทำไม่ทันลูกค้าเลย
1 นาทีนะจ๊ะอีก1นาทีขึ้นอีกเตานะจ๊ะ1นาทีขึ้นอีกเตานะจ๊ะแล้วรอบต่อไปขึ้น2เตาให้จ้าอีกรอบต่อไปขึ้น2เตานะพี่นะ รอบต่อไปเดี๋ยวน้องขึ้น2เตาจ้ารอบต่อไปขึ้นให้2เตาเลยจ้า
ขายดีมากเลย
ค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบด้วยนะคะ ขึ้นใหม่นะจ๊ะขึ้นใหม่อีกเตานะจ๊ะขึ้นใหม่อีกเตานะพี่นะ ด้านหน้าระวังน้ำมันกันด้วยพี่จ๋าด้านหน้าระวังน้ำมันกันด้วยพี่นะขึ้นอีกเตาจ้าขึ้นอีกเตาจ้า
ขึ้นไปแล้วนะครับอีกเตาหนึ่งครับแป๊บเดียวครับ
ขึ้นใหม่ให้อีกเตานะพี่นะ
ชิ้นละ10 บาทเองนะครับเนี่ย ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะครับ
ขึ้นใหม่อีกเตานะคะ
อันนี้พี่ มาที่ตลาดพี่ญาคนรุมนี้จะเฉพาะเสาร์อาทิตย์ป่ะครับ
เสาร์อาทิตย์ค่ะพี่ถ้าวันธรรมดาก็ไปอยู่ที่อะไรนะแถวนี้เขาเรียกอะไรนะตลาดพระพร
พระพร
ถ้าวันธรรมดา
ก็วันธรรมดาเนี่ยเราจะอยู่ที่ตลาด นัดพระพร
นัดป้าพร
ซอย
ผลโยธิน 52 เนี่ย
62 52 อยู่นั่น
ซอย52
ซอยตรงข้ามกับตลาดยิ่งเจริญจ้ะ
ตลาดยิ่งเจริญอยู่เขตอะไรครับเขต
บางเขนเนี่ยแหละ
บางเขน
ค่ะ
แล้วก็
ก็คือถ้าวันธรรมดานี้เราก็คือขาย จันทร์ถึงศุกร์เลยเหรอ
จันทร์ถึงศุกร์ใช่
โอ้ทุกวันเลย
ก็ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าอาทิตย์หน้าอาจจะมาอยู่ที่นี่ประจำ
อ๋อ
ตอนนี้กำลังเซตเรื่องเด็กมา
ก็คืออาจจะมาอยู่ที่นี่ที่ตลาดพี่ญาคนรุมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
จันทร์ถึงเอ้ยอังคาร
ใช่
ค่ะ
ถึงอาทิตย์
ตอนนี้กำลังหาน้องๆช่วยอยู่ค่ะ
ใช่ใช่ต้องใช้เยอะเซตหนึ่งก็ประมาณ8 คน
เราก็ต้องฝึกลูกน้องอีก
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม กว่าจะเข้าที่กว่าจะอะไร
ตอนนี้กำลังหาเลย
กำลังรับสมัคร
ใครสนใจติดต่อเข้ามานะ
ใครสนใจติดต่อได้ตามเบอร์ที่พี่เขาให้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ใครสนใจอยากจะ
ร่วมงานกับเรา
มา
งานก็ว่า
เป็นพนักงาน แต่ขอบอกว่าเหนื่อยหน่อยนะ
เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับพี่
<laughs> เพราะว่าลูกค้าก็ขายดีมาก ลูกค้ารอซื้อตลอด นี่ครับร้อนๆขึ้นน่ากินเลยครับเนี่ย
ขอเวลา2 นาทีขึ้นให้อีกเตาจ้าขึ้นให้อีกเตานะพี่นะขึ้นให้อีกเตานะจ๊ะ
หมดอีกแล้วนะครับ
ไป ค่ะ
โอเคนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC แล้วก็
ขอ warm ไฟนิดนึง warm
ลูกค้าท่านใดที่
เปลี่ยนน้ำมันใหม่ให้นะจ๊ะเปลี่ยนน้ำมันให้ใหม่ๆนะจ๊ะ
อยากจะมาลองชิมอยากจะมากินโดนัทกุ้งนะครับ แบรนด์พ่อมึง มาได้ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับ
เปลี่ยนน้ำมันให้ใหม่ขอ warm เตานิดนึง เปลี่ยนน้ำมันให้ใหม่ warm เตานิดนึงนะจ๊ะ
พ่อค้าเปลี่ยนน้ำมันใหม่อีกแล้วนะครับเนี่ย โอเคนะครับก็ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องตระเวนแดก Channel ด้วยนะครับ
มาค่ะ ขวาคิวหางคิวขวามือน้องนะจ๊ะหางแถวขวามือน้องขยับตามเลยจ้าหางแถวขวา
ขอบคุณครับสวัสดีครับ